สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้ลูกมีอยู่มีกิน มีโชคลาภตลอดไปค่ะ ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ขอให้ได้พบเจอสิ่งดีๆนะคะ ให้หมั่นท่องสัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง และเรานะคะก็จะพบสิ่งดีๆตลอดไปค่ะ เพราะคำว่าสัมมาอะระหังเป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ท่องทุกครั้งได้บุญทุกครั้ง ท่องทุกครั้งจิตสว่างทุกครั้ง ชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์นะคะ คำว่าสัมมาอรหังเมื่อเราบริกรรมแล้วนะคะ ก็จะให้แต่ผลดีในด้านเดียวค่ะ เพราะเป็นคำที่มีพลังงานพุทธานุภาพสูงนะคะ เมื่อเราบริกรรมให้อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางกายนะคะ จะเกิดพลังดึงดูดของอนันตจักรวาลค่ะ ก็จะทำให้เรานะคะมีความสำเร็จทั้งในทางโลกและในทางธรรมนะคะ ก็จะเกิดความสว่างขึ้นที่จิตค่ะ เมื่อจิตเราสว่างนะคะ ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น ทุกอย่างก็จะค่อยๆราบรื่นนะคะ สิ่งใดนะคะที่เกิดขึ้นก็จะมีตู้ทางดีๆเข้ามาค่ะ มองเห็นแสงสว่างในการทำสิ่งต่างๆ แล้วก็จะได้รับกระแสพลังของโชคลาภด้วยนะคะ เพราะกระแสพลังของโชคลาภเป็นกระแสที่เกิดขึ้นจากพลังงานของบุญค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เราเนี่ยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ด้วยใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสเบิกบานมีความสุขนะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างเป็นอัศจรรย์ค่ะ เจี๊ยบก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะคะ ทั่วทั้งโลกใบนี้นะคะ ที่ได้บริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง และที่ได้ตั้งใจทำความดีนะคะ ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกๆคนเลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ